สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับ วันนี้เรา
กับรายการพาเพลินพาเที่ยว
แม่นเป็น EP แรกนะครับพี่น้อง เป็น EP แรกที่เฮาสิเฮ็ดเนาะ
แม่นค่ะ
จักรายการที่เฮาใดแล้วก็บ่รู้
แม่น
เยอะมาก
มื้อนี้เป็นมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด
แม่นมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดพี่น้อง
แม่น
แล้วก็จะพาไปดูว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ
ใช่
มาดูกันเลยมา
มาพี่น้องมาเบิ่ง
มาเบิ่ง
เบิ่งกันเลยพี่น้อง
ฟังจากเสียงกิ๊ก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 กับสิฮู้แล้วว่าคืออีหยังเนาะพี่น้องเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อุ้ยอันนี้มัน
หักเนาะ
มันยังหน่อยอยู่ด้วยนี่
นกพี่น้องมาเบิ่งนก
อุ้ยอยากถามราคาเพิ่นน่ะ อยากถามราคาเพิ่นจังไดอยากชอบสีอย่างนี้นี่
มีหลายสี
มักสี
เขาเอิ้นนกอหย่าง
อันนี้นกหงส์หยก
ฮะ
นกหงส์หยก
หงส์หยก
แม่
ได้ยินว่านกนิวยอร์ก
หิวติ
เอาล่ะพี่น้องได้แล้วหลังจากที่เลาะไปบางหัน ได้กรง ได้กรง
ได้กรงได้นกได้สุยางเลยอุปกรณ์การแต่งการหยังของ
เอาป๊อปคอร์นบ่เนี่ย
เออแกกินแน่
<laughs>
ป๊อปคอร์นมาสั่นขี้เลื่อยขี้เลื่อย
โอ้ยขี้เลื่อยบ่
แม่น
ได้อะไรบ้างครับวันนี้
มื้อนี้เฮาได้ นี่มีอันนี้พี่น้อง
เออได้กรง
อันนี้คือลังนะครับ
ว่ามันกระปุกออมสิน
บ่แม่นกระปุกออมสินเด้นี่อย่าคิดว่ากระปุกออมสินพี่น้อง แล้วก็มีถาดอันนี้นี่เบิ่งนี่เอานางเว้านางเว้า
เออเอา
นี่มีถาดอันนี้
ถาดร่อง
ถาดใส่อาหาร
เออถาดร่อง
แล้วก็มีอาหาร แล้วก็มีอันอหย่างน่ะอันใส่น้ำแล้วก็ขี้เลื่อย อันนี้คือนกนะครับ ทุกคน ทุกคนก็ยังไม่รู้หรอกว่ามันคือสีอะไรเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวฮอดบ้านพักไปเปิด
เดี๋ยวฮอดบ้านพักแล้วจะสิไปเปิดอีกรอบนึง คือตอนนี้เขาจะไปใส่ต่อ
จัก
นั่น
ต้องรอเบิ่ง
ต้องรอเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
ไป
มาแล้วพี่น้อง
มาแล้วเนาะฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเบิ่งนี่แต่ว่าเฮ็ดเตรียมอันนี้ไว้แล้ว
ฮอด ฮอด
เตรียมไว้แล้วเพราะว่าคันเกิดว่าเฮาสิมาเฮ็ดแล้วเฮาถ่ายพร้อมมันสิเสียเวลามากที่สุดในโลกเลย
ใช่แล้ว
เนาะสิ่งที่เราเตรียมก็คือแบบว่าเฮาสิเอาเราตั้งใจเอาอันนี้ไว้นี่อย่างนี้ มัดไว้เนาะพี่น้องแล้วก็อันนี้คือห้างเด้พี่น้องนี่ลังกล่องอันนี้แต่ว่า อันนี้นกยังไม่ได้แก่นะ ตายไปบุขับรถแห้งกระโดดโอ้ยยังมีชีวิตอยู่
<laughs>
นี่ อันนี้คืออาหาร
โคมไฟบ่
โคมไฟตีนี่เอานี่เอาไปห้อย นี่แม่ยังเงินอยู่นี่ว่าเฮาสิเอาใส่จังใดนี่แม่โคมไฟนี่แม่
มันเอาไว้ไหนตี
เอาเพิ่นคือเฮ็ดให้เฮายากอยู่เด้ แม่นบ่ ยากอยู่เด้นี่เนาะ ก็แอบยากอยู่
เออ ได้อยู่ดอก บ่ได้ห้อยบัน
เอ้า สิบ่เหี่ยถิ่มเบิดติ เฮาต้องมาเททางในแล้วล่ะ เออ ถูกต้องบ่เนาะ มาที่นี่ก็นี่ก็เป็นยากๆ มีแต่แนวยากๆ เลยเด้ตอนนี้
ยาก
ยากแต่เจ้านี่ล่ะติ
จะว่าเองเด้
แต่มันยากอีหลี
<laughs>
เนาะพี่น้อง
เออ อันนี้เราก็จะมา คืองาพี่น้อง อันนี้คืองา
งา เออ อันนี้งาขั่ว ถือไว้ก่อน <laughs> งาขั่วเด้นี่
เอ้ย เขาเอิ้นหยังเกาะ ถั่วเหลืองบ่ <laughs> เอามาคืองาแท้ บักถั่วเหลืองพี่น้อง เอาไว้เป็นอาหารสัตว์นะคะ อาหารนก
สรุปมันถั่วหยังกันแน่
ถั่วเหลือง แน่ มันก็ถั่วเขียวบาดเนี่ย
หน้าแลได้ออกว่าออร่าอีหลี
ฮะ
แสงแดดกระทบ
ถืกแสงแดดกระทบติ หน้าแลแบบเห็นชัดเจนเลยว่าติ
บ่เป็นหยัง ข้อยแลอยู่แล้ว
เป็นออกแสงเลย
ข้อยแลอยู่แล้ว
เอา เฮาคือเป็นเทแบบทุลักทุเลแท้
จั่งเป็นเอกลักษณ์ พี่น้องเบิ่งเทละ เทอาหารนะคะ โอ้ ตาย
เริ่มเทแล้วพี่น้อง มันดูทุลักทุเลเนาะ มันดูแบบว่าอีหยังกับมัน
<laughs>
ยามเนี่ย ฮะ
เดี๋ยว
อีหยัง
สมบ่มือกลองใหม่เด้ เพิ่นสิ
ว่าปึ๊บอีหลี
บ่ เพิ่นสิเข้ามาใส่ เพิ่นของตีน
ติ
เพิ่นของตีนจนมันเตะตีนจนมันก็มัน <laughs> กล้องก็มันกระโจนไป โอ้ย
มือกล้องมือใหม่ มือใหม่ บ่ทันได้เบิ่งคลิปอยู่เด้เดี๋ยวนี้ว่าถ่ายไปแล้วเป็นจั่งใดจั่ง เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่าอัน เพิ่นก็บ่ได้เบิ่งนั่นนะ เพิ่นก็อยากเห็นคือกันกับเฮาเห็นจั่งซี้นะ เพิ่นก็เอาตาส่อง บัดนี้ตาก็บ่แนมกล้องเด้บัดนี้
เออ
มือกล้องใหม่
โอ้ย
เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง หลายอันพันอย่างเนาะ
ข้อยว่ารายการอันนี้ ข้อยว่ารายการนี้หัวเบิดมื้อก็หัวได้เด้
อีหลี
เอามันแล้วไปเบิดเนี่ย
เอาคือสิเบิดถุงเหรอ
โอ้ เบิดแล้ว เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เจียเทื่อเดียวเลยบ่ล่ะ ซื้อมาแล้วก็เจียเทื่อเดียวแล้วเลย
บ่ ก็บ่แล้วล่ะ แต่ว่าแนวกินเห็นไหม มันก็จะดูแบบ
เหี่ย
มันคือบ่กิน
เหี่ยเต็มไปเบิดแท้
มันคือบ่กินพิซซ่าเนาะ
อีหลี คือบ่หากินพิซซ่า
บ่แพง พิซซ่า ข้อยว่าแพงโพด บ่ต้องกินดอก ข้อยว่ามันแพงโพด พิซซ่า
สรุปเหรอ
ถาดหนึ่งก็ถาดละ 170 กว่าบาทพุ้นนี่
เอา
อันนี้เท่าไหร่
40 บาท
โอ้ 40 บาท คุ้ม บ่ต้องกินดอกพิซซ่านก รัง
เอ้า ซอยเหลือทำไม เดี๋ยวเด้อ ยากอยู่เด้เนาะ หนึ่งยากบวกฮ้อน <laughs> เหล็กอ่อนๆ
ก็ซื้อกระจกใหม่มานี่
มันมีเพื่อนอยู่ไง การที่นกหงส์หยกน่ะ มันจะส่องกระจก มันอยู่ผู้เดียวนะ มันจั่งสิส่อง เวลามันเล่นมันหยอกกระจกนะ มันคิดว่าเป็นคนอื่นที่บ่แม่นมันจั่งซี้
เอาละครับ
ขั้นตอนสำคัญ สำคัญหลาย ตายไป เอาคือมิด
ถ้าสิ่งมอไซค์
เฮ็ดจั่งใดนี่ เฮ็ดจั่งใดสิมันสิบ่บินหนีนี่ ฮะ
ค่อยเด้อ
เอาได้ยินเสียง
ค่ะ จะได้จับได้ชัดว่าตอนที่มันบินออกมันเป็นยังไง บินออกจากกรงนะ
เราจะเปิดดูนะฮะ ว่านกตัวสีอะไร ตึ้งๆ
ตาย
บ่
เสียง
บินออกมาทางปล่องแขน
เออ ออกมาลูก ออกมา
ออกมาสิลูก นี่เห็นบ่ โอ๊ย
โอ้ย หี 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 โอ้ย โอ้ย ขอโทษ ขออภัยพี่น้อง
สีสวยไหมทุกคน เฮาบ่มีการแบบว่าได้ลุ้นเลยเด้ ลุ้นบ่ได้เลย
สีเหลืองนะคะ
มันตีกันเหรอ
ไม่ มันตื่นไง มันตื่นเราไง ดูนะทุกคน สวยบ่นี่ ไปถ่ายใกล้ๆ ในมือกล้อง เออ
สีเหลือง สีเหลือง ถ่ายใกล้ๆ สีขาว
ถ่ายใกล้ๆ สีเหลือง ทำไมโฟกัสแต่ข้างนอกไม่โฟกัสนกเลย นี่ นี่ สวย อแหลมแจ่มจ้อย สีเทา เอาคือสั่นทั่วๆ แท้
เออ
จากที่ว่า
สิบ่สั่นจังไดน้องย่าน
มันขาด
ขับรถ อุ้ย บ่ทันได้ใส่น้ำอยู่ ว่าแล้วกัน
เออ กินแต่เหงื่อเนาะ
แต่บน
อุ๊ย ถ่ายมุมนี้ออร่ามากเลยนะ แสงตะวันกำลังเข้านะ เห็นไหม น้องสวยมากเลยนะ
เราไหนดูสิ สวยอีหลี
นี่ตัวสีเหลือง
อย่าตื่นตกใจนะลูกนะ
บินออกบน
บินออกไปที่นี่ คลิปที่ถ่ายมาบ่มีประโยชน์
ลบถิ่มเบิด บ่ได้หยัง
เฮาเอามาออกพี้ดีกว่า มันจะขี้
ทุลักทุเลพอสมควรนะคะ ก็คือนกนะคะพี่น้อง ไปในเมืองมาเฮาได้นก
นี่ล่ะ ได้นกมา บางคนก็อยากรู้ว่าเอามาหยัง
เอาเลี้ยงไว้เพื่อความสวยงาม
เพื่อความสวยงาม เพื่อความชอบของตัวเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ก็สิพอดี แล้วก็สิปิดคลิปเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น ปิดคลิปแล้วเด้พี่น้อง นี่แหละคือสิ่งที่เราได้ตอนที่เราไปเมืองเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกนะว่า EP ต่อไปเราจะไปทำอะไร
ค่ะ
เนาะทุกคน
พี่น้องขออนุญาตลาคลิปไปซะก่อนนะคะ ไว้พบพ้อกับ EP หน้านะคะ สิเป็นอีหยังโปรดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ